สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เราเดินทางมาถึงบริเวณจุดสกายวอล์กซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนนี้เป็นบนภูเขานะครับ ด้านล่างนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับสำหรับแม่น้ำโขงนั้นไหลมาจากทางโน้นครับเหนือเหนือสุดของน่าจะมาทางจังหวัดเลยนะครับไหลมาเรื่อยๆมาเป็นแฉกอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ผ่านมายังจุดอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับน้ำโขงนี้ก็จะไหล ไปทางนี้ไปถึงจังหวัดหนองคายแต่ในขณะนี้นี่ที่เรามองดูก็จะปรากฏว่าขาวโพลนทั้งหมดนั่นก็คือสายเมฆ นะครับเมฆหมอกนะครับฝนก็เพิ่งจะหยุดตกนะครับ ดังนั้นจึง ยังไม่มีแสงแดดแต่ว่าภาพสวยงามมากนะครับ นี่ครับสกายวอล์ก นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวจะพาท่านไปชม บริเวณสกายวอล์กนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูที่ป้ายนะครับ วัดผาตากเสื้อนะครับนี่คือชื่อ นะครับการขึ้นบนสกายวอล์กนั้นก็จะต้องมีการถวมสวมถุงเท้าสีฟ้านะครับเขาก็จะมีถุงเท้าไว้บริการ สำหรับเห็นไหมครับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนสกายวอล์กนั้นจะต้องมีการ สวม ถุงเท้าสีสีฟ้านะครับเขาจะมีไว้บริการ คู่ละยี่สิบบาทนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ คำชี้แนะการขึ้นชมวิวเขาก็จะ บอกไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ บริเวณผาตากเสื้อที่สวยงามมากแห่งหนึ่งนะครับโอ้วิวสวยมากเลย ข้างล่างนั้นก็เป็นเหวลึกลงไปนะครับ นี่ก็เช่นกันเหวลึก ภูเขาที่เรายืนอยู่ข้างบนนี่ถือว่าเป็นภูเขาที่สูงมากพอสมควรนะครับ เป็นจุดที่ชมวิวได้อย่าง
เห็นบอกไม่
สวยงามเลยนะครับแม่น้ำโขงถ้ามาในฤดูแล้งนี่จะเป็นภาพที่ชัดเจนมาก
ไหนน้ำโขง โอ้นู่นนู่นน้ำโขง
นี่น้ำโขงเลยน้ำโขง
อ่าน้ำโขง
อันนี้ฝั่งเราอยู่ใช่ไหมนี่
อันนี้อันนี้ใช่
อ๋อ
นี่ครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นสปป.
โอ้เสียดายมันไม่แดดเนาะ
ลาวนะครับ อ่า
มันแบบว่าเห็น
โอ้สวยงามสวยงาม
คือมาเป็นเกาะ
เชิญมาเที่ยวนะครับถ้าท่านใดอยากจะมาเที่ยวพิกัดก็อยู่ที่อำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคาย
ไหนไหนเป็นเกาะ ถามไหมว่าเป็น
สวยงามมากนะครับนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแยะนะครับมาเที่ยวชม
อ๋อน้ำไอ้นั่น
นี่ครับ
นะ หมายถึงว่าแงะเข้าไปเป็นเกาะ
เดี๋ยวเราจะไปเช่า ถุงเท้าสีเขียว
อ๋อเกาะคือตรงนั้นเนาะ
แล้วค่อยมานั่งรออยู่ตรงนี้นะครับเขาจะให้ขึ้นไปเป็นจำเขาจำกัดจำนวนบุคคลนะครับไม่ให้เยอะเกินไป โอเคนะครับคลิปนี้พบกันเท่านี้สวัสดีครับ